องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร มีพระบรมราโชบายด้านการศึกษา 4 ประการประกอบด้วย 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ประกอบด้วยความรู้ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนา มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ และมีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตน 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ประกอบด้วยรู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบชั่วดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบสิ่งที่ดีงาม ปฏิเสธสิ่งที่ผิดสิ่งที่ชั่ว และช่วยกันสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง 3. มีงานทำ มีอาชีพ ประกอบด้วยการเลี้ยงดูลูกหลานในครอบครัว หรือการฝึกฝนอบรมในสถานศึกษา ต้องมุ่งให้เด็กและเยาวชนรักงาน สู้งาน ทำจนงานสำเร็จ การฝึกฝนอบรมทั้งในหลักสูตรและนอกหลักสูตร ต้องมีจุดมุ่งหมายให้ผู้เรียนทำงานเป็นและมีงานทำในที่สุด และต้องสนับสนุนผู้สำเร็จหลักสูตรมีอาชีพ มีงานทำ จนสามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัว 4. เป็นพลเมืองดี ประกอบด้วยการเป็นพลเมืองดี เป็นหน้าที่ของทุกคน ครอบครัว สถานศึกษา และสถานประกอบการ ต้องส่งเสริมให้ทุกคนมีโอกาสทำหน้าที่เป็นพลเมืองดี การเป็นพลเมืองดี คือเห็นอะไรที่จะทำเพื่อบ้านเมืองได้ก็ต้องทำ เช่นงานอาสาสมัคร งานบำเพ็ญประโยชน์ งานสาธารณกุศล ให้ทำด้วยความมีน้ำใจและความเอื้ออาทร กระทรวงศึกษาธิการ ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต น้อมนำพระราโชบายด้านการศึกษา มาเป็นหลักชัยในการสร้างนักเรียนให้เป็นคนดี และพัฒนาให้เป็นคนเก่งสู่การปฏิบัติ ตามรอยพระยุคลบาท และเพื่อให้การขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวบังเกิดผลเป็นรูปธรรม สอดคล้องกับความมุ่งหมายและหลักการของการจัดการศึกษาที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2545 ว่าการจัดการศึกษาต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกายและจิตใจ สติปัญญา ความรู้และคุณธรรม มีจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการปรับเปลี่ยนวิธีคิด และวิธีปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิตที่มีจิตสำนึกและอุปนิสัยพอเพียง และยังส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ถึงนวัตวิถีของท้องถิ่นและชุมชน มีจิตสำนึกรักและภูมิใจในท้องถิ่นและชุมชนของตนเอง อีกทั้งปลูกจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียน รักโลก รักสิ่งแวดล้อม ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างประหยัด สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข ทั้งนี้กระทรวงศึกษาธิการ ได้กำหนดนโยบายให้หน่วยงานทางการศึกษาในสังกัด ได้นำไปเป็นหลักในการขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติ ให้ประสบผลสำเร็จต่อไป ดังนั้นเพื่อให้การขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวบังเกิดผลเป็นรูปธรรม สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นหน่วยงานผู้แทนกระทรวงศึกษาธิการในส่วนภูมิภาค ตระหนักและเห็นความสำคัญ จึงได้จัดทำโครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ จังหวัดมหาสารคามประจำปีงบประมาณ 2566 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียน ได้ศึกษาเรียนรู้พระราชกรณียกิจของบุญพกษัตริย์ไทย และพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อประชาชนคนไทย และมีเจตคติที่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ 2. เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ถึงนวัตวิถีของท้องถิ่นและชุมชน มีจิตสำนึกรักและภูมิใจในท้องถิ่นและชุมชนของตนเอง และปลูกจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียน 3. เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียน เกิดกระบวนการปรับเปลี่ยนวิธีคิดและวิถีปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต ให้มีจิตสำนึกและอุปนิสัยพอเพียง ผลการดำเนินงานโครงการมีดังนี้ 1. การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติในสถานศึกษาจังหวัดมหาสารคาม 2. กิจกรรมการพัฒนาหลักสูตร ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นจังหวัดมหาสารคาม 3. กิจกรรมโรงเรียนนักอนุรักษ์ตามโครงการปลูกต้นไม้ในใจคนชวนคนสารคามรักโลกรักสิ่งแวดล้อมสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนจังหวัดมหาสารคาม ทั้งหมดคือกิจกรรมภายใต้โครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติจังหวัดมหาสารคาม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 เพื่อนำไปสู่สังคมที่มีความปรองดอง สมานฉันท์และอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขตลอดไป
ไม้ คือแผ่นดินอันกว้างใหญ่ ป่าไม้ คือต้นไม้คือร่มใบ ป่าไม้ ให้เรามีชีวิต มีลมหายใจ ป่าไม้ คือของขวัญจากพื้นดิน ป่าไม้ ต้องปลูกขึ้นด้วยหัวใจ ป่าไม้ จะโต และกว้างใหญ่ ป่าไม้ จะเติมชีวิตและจิตใจป่าไม้ คือทรัพยากรแผ่นดิน ของเรา